คองแค่ประคองอย่างเงี้ยหลวมๆมาเขาจะสบายตัวเขาจะไม่อึดอัดเขาก็จะเล่นน้ำดูดิถีบเอาถีบเอาถีบเอาแขนเราก็ให้
ตีขาเหรอลูก
แขนเราให้เขาวางหน้า ให้เขาวางหน้าเขาก็จะไม่เมื่อย ดูดิ ดูดิคึกคักคึกคัก
อือหื อ
สนุกใหญ่เลยโอ้โหโอ้โห
คึกคักเวลาลงเล่น
มือก็ไปขาก็ไปเอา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  สนุกเอาหน้าวางไว้ตรงมือมาไงแล้วก็ไม่เมื่อยไงเขาก็เลยถีบเอาถีบเอา
ถีบเอาถีบเอา
โอ้โหโอ้โห ไม่เมื่อยสนุกด้วยเนาะนะ
ถีบถีบ
ประคองลำตัวเขาอะแล้วอยู่ในน้ำมันไม่อึดอัดประคองหน่อยๆ
อืม
ถีบ
อย่าลูกอย่า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห40 กว่าวันนะเนี่ยเด็ก40 กว่าวันนะเนี่ยสนุกใหญ่เลย โอ้โหโอ้โห โอ้โห
มันไหมลูก
มันดีมาก
เราจะแค่พาไปว่ายน้ำเนาะ
มือก็ไปนะ
ไปเล่นอะไรสนุกสนุกดีกว่า
มันก็ไม่ได้ไปแต่ขานะเล้งดูมือสิ
อืม
มือก็ไหว้ด้วยนะนั่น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  นั่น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  สนุกเลย สนุกเลย แขนเรายันไว้อย่างเงี้ยไม่กระแทกกระมังด้วยหน้าเพราะว่าถีบยังไงก็ไม่กระแทกเพราะแขนเรา วางไว้แล้วเราก็ไม่เมื่อยด้วย